ห้านาทีไม่มีรถเข้าขออนุญาตข้ามรุ่นนะฮะ เหมือน A ดีกว่า นิดหนึ่ง A ดีกว่า นิด หนึ่งครับ A ครับ หนึ่งบ้านสวนครับ
สวัสดีค่ะ แอนเตอร์ค่ะ อยู่กับรายการ Anter Society ค่ะ วาไรตี้สำหรับคนชอบรถค่ะ วันนี้แอนเตอร์ก็อยู่ในโซนบางมดนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอู่ เขาเรียกว่าอู่แนวหน้าของประเทศไทยเลยในด้านของสายเบนซิน จะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันค่ะ
Can you feel that? Can you feel that?
ค่ะ แล้ววันนี้แอนเตอร์ก็มาอยู่กับอีกหนึ่งคนที่บอกว่าอยู่เป็นแนวหน้าของเมืองไทยในด้านของรถเบนซิน นั่นก็คือพี่หนึ่งเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเอ่อธีรยุทธธนิกุลครับหรือฉายาที่เขาเรียกกันหนึ่งบ้านสวนครับ
พี่หนึ่งเข้าวงการเบนซินได้ไงคะ
อืมเริ่มจากด้วยความชอบครับชอบความเร็วแล้วก็เล่นมอไซค์มาก่อน
พี่เริ่มจากเล่นมอเตอร์ไซค์มาก่อนค่ะ
ใช่ครับ
แล้วจากมอเตอร์ไซค์ทำไมพี่ถึงไม่เป็นช่างมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็มาเป็นช่างมอเตอร์ไซค์อยู่ สักพักหนึ่งอะครับสามสี่ปี
สามสี่ปี
ใช่
ทำไมถึงหันเหจากเป็นช่างมอเตอร์ไซค์มาถึงมาทำรถ
เหมือนกับว่ามอไซค์ผมมีเป้าไว้แล้ว มีเป้าแล้วพอมันมันถึงเป้าตรงนั้นแล้วก็อยากจะเปลี่ยนไปเป็นรถยนต์แล้วบวกกับพวกพี่พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาเล่นรถยนต์กันอยู่แล้วเมื่อก่อนเราก็เลยรักความเร็วตรงนั้นด้วย
เอาง่ายๆว่าพี่เคยเอาเอ่อถ้าในเป้าหมายของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือพี่ประสบความสำเร็จแล้ว
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับ
ในเป้าหมายของพี่
ใช่ครับ
อ่าพอพอประสบความสำเร็จเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีพี่ๆหลายๆคนแบบว่าทำไมไม่ทำรถเก๋งอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ประมาณว่าเหมือนกับว่าสิ่งต่อไปจากมอไซค์อ่ะจะต้องไปเป็นเป็นรถยนต์แล้วอ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นอะไร อ๋อจะต้องเป็นรถยนต์แล้วค่ะ
ใช่ ครับ
เริ่มทำรถยนต์ได้มาได้กี่ปี
สิบกว่าปีแล้วครับสิบปีประมาณนี้ครับ
สิบ ประมาณสิบปี
สิบกว่าปีครับ
คันแรกที่พี่ทำ
คันแรกที่ทำเอ่อ เป็น ถ้าถ้าทำเองเนี่ยคือเป็น Mitsubishi Colt ครับเหมือน Evo ครับแต่เป็นเป็นสามประตู
เป็นรถของใครเอ่ย
เป็นรถของเพื่อนครับ
เป็นรถของเพื่อน
ใช่
เป็นคันแรกเลยที่ให้พี่แบบว่าอ่ะลองทำดู
อ่าใช่อันนั้นอันนี้คือเริ่มทำเครื่องเองเลยจากเริ่มเริ่มทำแบบจากเครื่อง standard ขึ้นไปเลยครับ
ในช่วงสิบปีมาถ้าสำหรับรถแบบว่าเบนซินเลยอะที่พีคที่สุดที่พี่คิดว่าภาคภูมิใจที่สุดเลยในการแข่งขันน่ะคือในช่วงไหนเอ่ย
Evo ของบางมดครับวิ่งเก้าคือคือใช่
ค่ะ วิ่งเก้า แล้วพี่เป็นคนขับเองด้วยไหม
ปอนขับครับ
อ๋อพี่ปอนขับอ่า
ใช่ตอนนั้นให้ปอนขับ
ตอนนั้นให้พี่ปอนก็คือพี่เป็นคนทำแล้วก็พี่ปอนเทคขับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วิ่งเก้า
ใช่คือคือที่ประสบความเหมือนกับว่าดีใจเพราะว่าเราได้ไปแข่งกับพวกมาเลด้วย
ณสมัยนั้น อ๋อค่ะ
ครับตอนนั้นไปแข่งที่สงขลา
อ๋อไปแข่งที่สงขลาหาดใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วมีแมตช์ไหนอีกไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยภาคภูมิใจรู้สึกว่าพี่เป็นนักแข่งเองด้วย
อืม ถ้าถ้าเป็นนักแข่งเองด้วยแล้วที่ภูมิใจก็ Souped Up ปีสองพันสิบหก
Souped Up ปีสองพันสิบหก
ตอนนั้นอ่าผมได้แชมป์ เอ่อพวกรถพวกพวกเนี้ยครับแต่เป็นรุ่นเทอร์โบพันห้าเทอร์โบ
พันห้าเทอร์โบ
ใช่แต่ผมเอาเป็นเครื่องพันสองไปแข่งคันคันที่ได้แชมป์ใช่ใช่ครับ
แบกเขา คือง่ายๆอันเนี้ยมันถามว่าเราเอาพันห้าไปก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพันสองมันท้าทายดี
ใช่ครับ
แต่พอเราพันสองไปแบกพันห้าซึ่งเรารู้อยู่แล้วพอเราพร้อมที่จะแบก
อ่าครับ
แล้วประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ครับ
มันก็เป็นแบบว่าคนอื่นไม่รู้หรือรู้ไหมแต่ว่าลึกๆของเราเรารู้แหละเราเรามีเป้าหมายของเราส่วนตัว
อ่าใช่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 ครับ ใช่ครับ
Can you feel that? Can you feel that?
น้องแอนถามได้ไหมส่วนใหญ่เครื่องตัวหนึ่งถ้าเป็นเครื่องพันสองเนี่ยถ้าแบบเพื่อนๆอยากจะมาเปลี่ยนหรือว่าเอาแค่ขับหลังถนนเนี่ยพี่แนะนำเป็นชุดเซ็ต
ถ้าตอนเนี้ยจาก ชุดเซ็ตผมนะเอ่อพร้อมขับเลยเป็นรถเดิมนะครับเป็นแจ๊สหรือเป็นเป็น
ค่ะ
บี โอ พันห้าพันสองก็แล้วแต่อ่ะคือรับเซ็ตอยู่พร้อมขับเลยก็เจ็ดหมื่นห้า
ก็ได้ เจ็ดหมื่นห้า
พร้อมขับเลย
ตืดๆเลย
ครับ
มีมีมีแบบว่าประมาณแรงมาให้หน่อยได้ไหม
ก็ถ้าเป็นแจ๊สเกียร์ เอ็ม ที ก็ประมาณสองร้อยนิดๆครับ
สองร้อยนิดๆขับสบายๆไปเลย
ใช่ใช่ครับถ้าเกียร์ออโต้อยู่แต่แตะสองร้อย
แต่แต่สองร้อยร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบประมาณนั้นนั้น
ก็เยอะแล้วนะ
ครับ
ถือว่าแบบว่าถือว่าแรงนะคะ
ครับสำหรับสำหรับเอ่อในงบประมาณตรงนี้
ในงบประมาณเจ็ดหมื่นห้า
ใช่ครับ
แล้วถ้า step อีก step สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ก็ถ้างั้นต้องทำเครื่องอยู่ประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นนิดๆก็ อย่างเกียร์ เอ็ม ที ก็แรงม้าจะไปได้ถึงสามร้อย
เพิ่มจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน เพิ่มมาอีกประมาณ สี่หมื่น
ใช่ครับคือคือทำเครื่องนะอีกอีกสี่หมื่นกว่าบาท
คือ modify เครื่องแล้วอ่า อันเนี้ย สี่หมื่น เนี่ยคือแค่พูดถึงใน body เครื่องอ่าในตัวเครื่อง
อ่าครับ แต่เพิ่มเติมก็คือรถคันนั้นต้องใส่กล่อง
ค่ะ
ครับแล้วก็มี
ต้องผ่านชุด เจ็ดหมื่นห้าพัน มาแล้ว
อ่าเจ็ดแต่เจ็ดหมื่นห้าผมใช้เป็นกล่องเดิมมันมันขับง่าย
อ่า ค่ะ
ครับแต่ทีนี้ถ้าจะเพิ่มจากเจ็ดหมื่นห้าเอาแรงม้าสามร้อยมีทำเครื่องสี่หมื่นมีใส่กล่องจูนใบหนึ่งแล้วก็มีเพิ่มหัวฉีด
อ่า ค่ะ
นอกนั้นก็เหลือระบบส่งกำลังแบบคลัตช์ถ้าทนไม่ไหวมันก็ลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้า step แบบรถแข่งแบบคันนี้เลย
ครับ
ต้องใช้งบเท่าไหร่คะ
คันนี้เป็น เอ็น เอ พันห้า อี แปดห้า เอ่อคันนี้ทำเครื่องอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ
คันนี้ทำเครื่องแค่แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
รวม body ไหมหรือว่าไม่ไม่ไม่เอาแค่เครื่องอย่างเดียวเอาแค่หมายถึงเครื่องอย่างเดียวเออค่ะพี่หนึ่งน้องแอนถามถึงรถคันนี้นิดนึงคันนี้เคยได้แชมป์อะไรมาบ้าง
ไม่ไม่ไม่เครื่องหมายถึงเครื่องใช่ ครับ อ๋อคันนี้ก็คือแชมป์งานใหญ่อย่าง Souped Up ก็เคยเป็นแชมป์ครับ เอ็น เอ
ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้
นี่เลยครับเสียกล้อง เค เจ Modify เลยหาดใหญ่
อ่า
ครับ
อันนี้เขาได้ก่อนหน้านี้เป็นสีอะไรเอ่ย
ตอนเมื่อก่อนเป็นสีเทาครับ
เป็นสีเทา
ใช่ตอนแชมป์ Souped Up เป็นสีเทา
แล้วก็เปลี่ยนทำไมเขาถึงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอันนี้คือทาง
เหมือนกับว่าทาง
เจ้าของ
เค เจ อ่ะรู้สึกว่าสีรถสีเนี้ยเขาจะสวยมากเขาทำทำได้แบบว่าใครเห็นก็โอ้ทำได้ยากด้วยเขาก็เลยทำเป็นสีนี้
ค่ะ เปลี่ยนจากสีเทามาเป็นสีนี้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอเปลี่ยนสีได้แชมป์มาอีกไหม
ก็ได้แชมป์งานใหญ่ก็ run drag เลยครับ
ก็มาก็ได้แชมป์มาเรื่อยๆต่อให้เป็นสีอะไรก็ถูกโฉลกหมด
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ครับ
สำหรับรถของเสี่ยก้อง เค เจ Modify
ใช่ใช่เสียกล้อง เค เจ ชื่อนี้ต้องรู้จักอ่ะ <laughs> หาดใหญ่
เอาง่ายๆถ้าพูดถึงชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จักแหละ
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงรถที่เร็วที่สุดใน เอ็น เอ ของพี่ที่ว่าพี่วิ่งดีที่สุดเวลาเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็น เอ็น เอ ผมเคยยางเรเดียนวิ่งดีสุดก็คือ สิบเอ็ดหก ครับ
สิบเอ็ดหก
ใช่พันห้า เอ็นเอ
ได้ข่าวว่า พี่เคยทำสถิติวิ่งเลขตัวเดียวมาแล้วมันคือรุ่นอะไรเอ่ย
ก็เป็นพันห้าเทอร์โบครับแต่เป็นยาง slick คือผมไปลองซ้อมที่คลองห้าเลยครับ
ค่ะ
ครับแขวนเวลาไว้ เก้าจุดเจ็ด
เก้าจุดเจ็ด
ใช่ครับ
เครื่องพันห้าเนี่ยนะ
เครื่องพันห้าครับ
เป็นยางสลิกวิ่ง เก้าจุดเจ็ด เลยเหรอ
ใช่ครับ
น่ากลัวหนูว่าพี่พี่เป็นคนหนึ่งที่น่ากลัวน่าจับ
<laughs> ครับ ครับ
เขาเรียกว่าน่าจับตามองเอาง่ายๆถ้าสนามเปิดรอบนี้อยากให้ติดตามไว้เลย
ครับ ครับ
จะได้เห็นผลงานลวดลายในการขับของทีมงานพี่แล้วก็ฝีมือในการทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
รถทำเครื่องของพี่ด้วย
ใช่ครับ
รถอีกหนึ่งคันที่เป็นโปรเจกต์เงินล้านเป็นรถอะไรคะ
อ๋อ ครับเรียกว่ารถโชว์งานเลยคันนี้ก็เป็นรถเป็น body อี เค ไนน์ ครับ
ค่ะ
ครับวางเครื่อง เค ยี่สิบสี่ เทอร์โบครับคือเจ้าของอยากจะได้พันแรงม้าวิ่งถนน
พันแรงม้าวิ่งหลังถนน
ใช่วิ่งวิ่งถนนขับใช้งานได้อย่างเงี้ยครับท่อ
ค่ะ ได้เห็นกันเร็วๆนี้
ใช่ครับใช่ครับแบบพวกหม้อน้ำพวกอะไรก็ใบหนึ่งระดับหกเจ็ดหมื่นเลย
คาดหวังว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
คาดหวังว่าน่าจะเสร็จผมว่าเอ่อตอนนี้ไปได้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
ใช่ใช่ครับ
สามารถติดตามได้ใน
คันนี้
Facebook หรือว่าเพจของพี่หนึ่ง
ใน ทั้ง Facebook ทั้งเพจนะครับครับแต่ส่วนมากอะไรใหม่ๆผมจะลงลงเฟซส่วนตัวซะก่อน
แอบบอกได้ไหม อ่า
ครับ
แอบแอบเข้าไปดูได้นะคะใน
ครับ
Facebook ส่วนตัวก็คือพี่หนึ่งบ้านสวน
ใช่ ครับ
เป็นภาษาไทยเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นโปรเจกต์เงินล้านเร็วๆนี้
ใช่ ใช่ครับแพงทุกอย่างเลย <laughs> ครับผม
พี่หนึ่งคะคันนี้เป็นรุ่นอะไรอะเนี่ย
เครื่องหน้าต่างอย่างนี้คือเครื่อง Honda ครับ เค ยี่สิบสี่
เค ยี่สิบสี่ ค่ะ
ใช่
อันนี้
อันนี้เขาเรียกกันที่เรียกกันติดปากคือสี่ลิ้น
สี่ลิ้นอ่าดูดสดสี่ลิ้น
อ่าดูดสดสี่ลิ้น ใช่ครับ
เป็นประมาณนี้
ใช่อันนี้เป็นของ d e c a t e l ตัวท็อปเขาเลยเป็นคาร์บอน
ถ้าอยากได้สี่ลิ้น เอาเอาเอาแค่สี่ลิ้นตรงนี้ก่อนนะเท่าไหร่คะ
ครับ แสนสองกว่ากว่า
แสนสอง
ครับ ครับ
สำหรับแค่สี่ลิ้นตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าไปตัวเครื่อง ตัวเครื่องนี่พี่ทำอะไรบ้าง
ก็ทำทุกอย่างแล้วยกเว้นข้อเหวี่ยงยังเป็นข้อเดิมอยู่คือครับ
อ่าก็คืออย่างอื่น modify หมดแล้ว
ใช่ครับ
แต่เว้นข้อเหวี่ยง
ใช่ครับ
ข้อเหวี่ยงเนี่ย สมมุติว่าแสดงว่าการเกินเนี่ยพี่อัพหมดแล้ว
อ่ามีมีหมดแล้วครับ
มีมาหมดแล้ว
ใช่
เหลือแค่ข้อเหวี่ยงอย่างเดียว
ใช่ครับ
แรงมาที่พี่จะส่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นรถขับหลังถนนก็ต้องเอาเหนียวหน่อยส่งเป็น อี แปดห้า อยู่สามร้อยสิบกว่าครับ
สามร้อยกว่าแต่ก็คือขับง่ายๆแบบสไตล์แบบหลังถนนแต่ว่าเน้นออปชั่นเฮ้ยสวยนะคันนี้คันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งคันที่แบบว่าเข้าตา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คือถ้าใครสนใจทำสเต็ปแบบนี้ต้องพี่หนึ่งแล้วแหละ
ครับ
สำหรับแบบว่าเพื่อนๆที่อยากจะแบบว่าขับรถแบบ step บ้านๆคือดู body body รอบๆเนี่ยบ้านๆนะแต่ถ้าเปิดหัวใจมาเนี่ยรู้สึกว่าก็เต็มเหมือนกันคันนี้ทำอะไรไปบ้างคะพี่หนึ่ง
ฮะ ก็ทำครบครบแล้วครับก็คือ ส่งแรงม้าที่หกร้อยครับคันนี้ใช่
หกร้อย กับเทอร์โบ
แต่เวลาเขาขับเขาขับใช้งานทุกวันอย่างนี้ผมก็ให้เขาใช้แค่ห้าร้อยม้า
แสดงว่ากล่องพี่ต้องมีสอง step
ใช่ครับทำเป็นสอง step ไว้เวลาในสนามเพราะว่าถ้าหกร้อยมาวิ่งถนนมันเกียร์สี่ก็ขับไม่ได้อยู่ดียังล้อฟรีอยู่เลยครับ
อ่ะค่ะ ก็คือพี่ทำเป็นสอง step ให้ก็คือเป็น
ใช่
step แบบขับหลังถนน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น step แบบอ่ะแข่งเลย
อ่าเวลาที่เราที่เราปล่อยลมได้ track เหนียวอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งทันเลย
ก็จัดจัดให้อีกโหมดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับก็ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาใช้บริการหรือว่ามาเป็นพวกเดียวกันครับ เออผมมีการปรับแต่งรถเนี่ยตั้งแต่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับคือเป็นรถ standard มาจูนที่ผมผมดูแลให้คือเช็คทุกอย่างก่อนจูนไม่ไม่จูนสุ่มสี่สุ่มห้าแน่นอนบางคันรถมีปัญหาจูนไม่จบแรงขึ้นไม่เต็มประสิทธิภาพอะไรอย่างนี้ผมไม่ทำครับคือรถต้องพร้อมแล้วก็จูนเริ่มที่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับแล้วก็อยากได้เพิ่มก็ แล้วแต่จะสั่งครับมาคุยกันครับ
ตามงบเอาง่ายๆ
อ่าใช่ก็ก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดพันห้าร้อยก็ได้ซิ่งได้ประหยัดขึ้นด้วยอ่าผมกล้าพูดเลยว่าประหยัดขึ้นจริง
เจ็ดพันห้า หนึ่งคือคุณได้ประหยัดขึ้น
ๆใช่
สองคุณแรงขึ้นอัตราในการแซงของคุณแซงง่ายขึ้น
แรงขึ้น อ่าใช่ครับ
มั่นใจในการขับรถมากขึ้นเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
step ง่ายๆเลย เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าคุณ
ใช่ครับ
รักพี่หนึ่งบ้านสวนอยากมาเป็นทีมเดียวกันแค่
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย คุณก็มา
ครับ
อยู่ในแก๊งเดียวกันได้แล้วนะจ๊ะ